ก็เจริญสมาธิ เหมือนทุกวันเนาะ วันนี้ก็คงจะใช้เวลาไม่มาก ก็ต้องอนุโมทนาสาธุ กับคณะสงฆ์หลวงปู่หลวงตา ญาติโยมพระขาวแม่ชีที่ ได้ร่วมกันทำหน้าที่ ของเราในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ พัฒนาสถานที่ เพื่อ รองรับ พี่น้องผู้ ปรารถนาบุญ แล้วก็ปรารถนาในศีลในธรรมในคุณงามความดี ที่จะมาเยี่ยมมาเยือนมาร่วมประพฤติปฏิบัติ ในโอกาสต่อๆไป เห็นพี่น้อง มาเยี่ยมมาเยือนเรา ในช่วงหลังๆ สี่ห้า วันมานี้หรือตั้งแต่ปีใหม่ คิดเป็นร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างน้อย ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ มาครั้งแรก มาครั้งแรกแล้วก็ตาม YouTube มา ตอนนี้ก็เริ่มมีคำถามขึ้นมาเรื่อยๆ เกี่ยวกับงานปฏิบัติธรรม สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ กุมภานี้ จะจัดหรือไม่จะมีหรือเปล่า คำตอบก็ยัง ยังไม่แน่นอน ก็บอกว่า ก็ดูสถานการณ์ของโควิดไปก่อน แต่บางคนก็ถามเลยว่า ต้องเตรียมอะไรบ้าง อันดับแรก ในเรื่องของการเตรียม ส่วนกายภาพนี่ส่วนหนึ่ง ส่วนจิตใจของเรานี่อย่างหนึ่ง ทางด้านกายภาพ คือเราก็ต้องฉีดวัคซีน อย่างน้อยๆสองเข็ม หรือมากกว่านั้น เพราะตอนนี้มีคนฉีดเข็มที่สามแล้ว เข็มที่สี่แล้ว วัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็มีมาอีก นั่นส่วนหนึ่งคืออย่างน้อยต้องฉีดวัคซีนครบ สองเข็มเป็นอย่างต่ำ และประเด็นต่อมาก็คือ ไม่คลุกคลี กับผู้ป่วยโควิดมา ไม่ไปในสถานที่เสี่ยง เป็นผู้มีความระมัดระวังอย่างสูงอยู่ ต่อมาก็คือ เตรียมของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวไม่มาก ให้มันพอดีพอดีกับการใช้สอย ถ้าเป็นเสื้อผ้าก็ประมาณสามชุด หรือถ้ามันจะมีอากาศหนาวก็จะมีเสื้อแขนยาวกันหนาว เพิ่มเข้ามาอีกนิดหน่อย ก็คงจะพอดี มีเต็นท์ มีที่พัก เมื่อเช้านี้เราได้ยิน คำสอนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พุทธทาส ได้ตอกย้ำลงไป มองเห็นถึงว่าการเป็นอยู่ ของผู้ภาคเพียรผู้ประพฤติปฏิบัตินี่มันช่างง่ายเหลือเกิน เสื่อพื้นหมอนใบนี่ยังถือว่ามากแล้ว คิดดูดีๆนะ ทั้งอาตมาด้วยแหละพระคุณเจ้าหลวงปู่หลวงตา ป้าขาวแม่ชีญาติโยมผู้ปฏิบัติบำเพ็ญทั้งหลาย คำว่าเสื่อผืนหมอนใบเนี่ย มันมากแล้วนะ อันนั้นหนุนหมอนไม้ หนุนหมอนไม้ ก็เคยมีเคยทำเคยใช้อยู่ ไปเดินธุดงค์ก็เอาหมอนไปด้วย คือไม้นี่เอาไม้ที่เป็นแผ่นแล้วก็เจาะ ให้มันกางออกได้ แต่พอช่วงหลังๆมันก็หนักเพิ่ม มันก็ไม่ได้จำเป็นทีนี้เมื่อคราวเราไป เดินป่าเดินเขา ก็เอาฝาบาทเนี่ย เอาฝาบาทมาเป็นหมอน ก็อาจจะได้เปรียบแม่ขาวแม่ชีอยู่หรอก เพราะพระมีอุปกรณ์ที่ มันลงตัวแล้ว เอาฝาบาท วางลง คว่ำลงแล้วก็ ถ้าคนต้องการสูงหน่อยก็เอาผ้าสังฆาติ มาวางบนฝาบาท ก็พอดีพอดีกับนอนตะแคง พอดีกับนอนตะแคงข้างขวา ถ้าเรามีกระเป๋าอย่างป้าขาวแม่ชีอาจจะมีกระเป๋าก็เอากระเป๋านั่นแหละ พอหนุนหัวนิดนึง ฉะนั้นการเป็นอยู่เราจะต้องง่าย ยังไงก็ได้ พวกกษัตริย์ลิจฉวีเนี่ย ต้องการจะ เอาชนะ หรือพวกใครพระเจ้าเอาชาติศัตรูขอพูดขออภัยพูดผิด นึกไม่ทัน พระเจ้าเอาชาติศัตรูนี่ต้องการที่จะ รบชนะพวกกษัตริย์ลิจฉวี มันรบยังไงก็ไม่ชนะ พวกกษัตริย์ลิจฉวีนี่คนน้อยๆแต่ว่าแข็งแกร่งมาก อาตมาจะติดหนี้ไปเรื่อยเลยไม่ได้เคยคิดมาเป็นหลายปีแล้วเรื่องนี้ เมื่อวานติดเรื่องอะไรไม่ไม่รู้ เมื่อรบไม่ชนะ ก็ต้องการที่จะ หาสาเหตุ สุดท้ายส่งวัสกาลพราหมณ์เนี่ย ไปถามพระพุทธเจ้า จะถามตรงๆก็ถามไม่ได้หรอก สุดท้ายพระพุทธองค์ก็ถามพระอานนท์พวกกษัตริย์ลิจฉวีนี่ ยังถือ อปริหานิยธรรมอยู่หรือเปล่า นี่นะ ที่พูดถึงพวกประพฤติปฏิบัติธรรมเราวันก่อนๆที่ไม่เคารพผู้ใหญ่ เหมือนกับไม่มีผู้ใหญ่เนี่ย อยู่ในครอบครัวถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่มีเหมือนไม่มี นั่งทนโทษอยู่ต่อหน้าต่อตาแต่ไม่ให้ความเคารพ นั่นก็คือไม่มี ในใจของลูกหลาน ลูกหลานคนนั้นจะต้องล่มจมแน่นอน วัดวาอารามเหมือนกัน มีครูบาอาจารย์นั่งทนโทษอยู่แต่ก็ ข้ามหัวไป อยากทำอะไรก็ทำอยากคิดอะไรก็คิดอยากพูดอะไรก็พูด ไม่เคารพในหน้าที่ที่ตนเองจะต้องหน้าที่หนึ่งคือเคารพครูบาอาจารย์นะมันไม่มี มันก็จะเจริญไม่ได้จะเสื่อมฝ่ายเดียว ประเทศชาติบ้านเมืองมีประมุขของประเทศ เมื่อเรียกร้องความเท่าเทียม ความเสมอภาคไม่ให้ความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ มันก็ต้องเตรียมพบกับความวินาศฉิบหายได้เลย คือสัจธรรมความจริงมันเป็นอย่างนั้น มันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ เหมือนคนเกิดมาต้องแก่นี่จะให้มันเป็นอย่างอื่นได้ไหม มันต้องแก่เนี่ย จะทำยังไงล่ะจะไม่ให้มันแก่ มันก็เป็นไปไม่ได้ เมื่ออยู่นานยังไงก็แก่ ถ้าไม่อยากแก่ก็ต้องตายซะ เห็นไหม แล้วมันก็ต้องมีเจ็บมีป่วย สุดท้ายก็มีตายเหมือนกัน สัจธรรมความจริงมันเป็นอย่างนั้น เมื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้ความเคารพนับถือ ข้ามหัวข้ามก้าวไป เพราะกิเลสมันบังคับมันอยาก อยากเด่นอยากดังอยากมีตัวมีตน สุดท้ายเนี่ย มันก็ต้องมีความเสื่อม จิตใจมันเสื่อมแล้วแหละ เบื้องต้น เสื่อมจากคุณงามความดีไปแล้ว มีแต่คนโง่คนบอดคนหลงเท่านั้นเดี๋ยวชื่นชมกันไป ก็พวกเดียวกันจะเห็นอะไร แร้งก็เห็นแร้งดีกาก็เห็นกาดีนั่นแหละ แต่ผู้มีสติมีปัญญาเขาไม่ใช่อย่างนั้น ฉะนั้นผู้ประพฤติปฏิบัติ เมื่อระลึกนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้ามีความเคารพมีความนับถือ ต่อพระธรรมคำสั่งสอน พระพุทธองค์ถามพระอานนท์ว่าพวกกษัตริย์ลิจฉวีเนี่ยยังประพฤติอปริหานิยธรรมอยู่หรือเปล่า พระอานนท์ก็บอกว่า ภันเตภควาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกเหล่ากษัตริย์ลิจฉวีเนี่ยยังประพฤติอปริหานิยธรรมอยู่อย่างมั่นคง พระพุทธองค์ก็เลยตรัสต่อไปว่า ดูก่อนอานนท์เมื่อกษัตริย์ลิจฉวีก็ตามหรือคนกลุ่มไหนที่ใดก็แล้วแต่ยังมีการประพฤติปฏิบัติตามหลักอปริหานิยธรรมนี้ เขาจะมีความเจริญมั่นคงฝ่ายเดียว คือแม้แต่สงครามจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถจะชนะได้ เท่านั้นแหละวัสการพราหมณ์เนี่ยรู้เรื่องเข้าใจเลย พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสตอบคำถามนะ แต่ถามเรื่องอื่นแต่เขาฉลาด จับประเด็นได้ ส่งวัสการพราหมณ์เข้าไป เป็นอาจารย์ที่มีความสามารถมีความเก่งกาจสรรพวิชาการต่างๆสอนพวกเจ้าชายเนี่ย เพราะกษัตริย์นี่มันไม่ใช่คนเดียว กษัตริย์นี่อาจจะ มีพี่มีน้องมีเครือญาติถ้าเป็นบ้านเรา เป็นสิบเป็นร้อยหลายร้อย เมื่อมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันประชุม ประชุมกันบ่อยๆประชุมกันเนืองๆพร้อมเพรียงกันประชุมพร้อมเพรียงกันเลิกมีกิจก็เริ่มกันช่วยกันทำ ไม่บัญญัติสิ่งที่บรรพบุรุษไม่บัญญัติเอาไว้ ไม่เพิกถอนสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาบัญญัติไว้แล้ว เคารพผู้ใหญ่ในที่ประชุมที่เป็นประมุข นอกจากเคารพนับถือก็เชื่อถ้อยฟังคำของท่านด้วย ถ้าเป็นพระเป็นเณรเราก็จะกล่าวไปถึงว่า เพื่อนสาธมิกผู้มีศีล ผู้มีศีล ที่ยังไม่มาก็ขอให้มา มาแล้วก็ขอให้อยู่เป็นสุขแม้แต่วัดวาอารามวัดเรานี่ก็เหมือนกัน จะเป็นพระเป็นเณรเป็นป้าขาวแม่ชีเป็นญาติเป็นโยมผู้มีศีลมีธรรม มีความเคารพ <coughs> ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เคารพในหน้าที่ของตนมีความอ่อนน้อมอ่อนโยน ใฝ่เรียนใฝ่รู้ไปใฝ่ประพฤติปฏิบัติ ยิ่งมุ่งมั่นในการขัดเกลากิเลสตัณหาเนี่ย อ่อนน้อมอ่อนโยนพูดน้อยมีความเคารพยำเกรงต่อผู้อื่น ต่อกฎระเบียบต่อครูบาอาจารย์ไม่ให้ครูบาอาจารย์หนักใจ ถ้ายังไม่มาก็ขอให้มา ถ้ามาแล้วก็ขอให้อยู่เป็นสุข เล่าเล่าเรื่องหมอนไม้เนี่ยมันทำไมเลยมาไกลอ่ะ ครูบาชิตมันจะจบได้ปะ พวกกษัตริย์ลิจฉวีนี่ก็หนุนหมอนไม้ ไม่เห็นแก่หลับแก่นอน ถึงจำนวนทหารเขาจะน้อยแต่แข็งแกร่ง มีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียว ไม่เห็นแก่หลับแก่นอนในเวลานอนก็เพียงแค่เอาหมอนหมอนไม้ หรือกะลามะพร้าว แบบนั้นจริงๆเนี่ยรุ่นหลวงปู่หลวงตารุ่นภาคเพียรประพฤติปฏิบัติ กะลามะพร้าวมาเป็นหมอน เมื่อหัวหัวตกหมอนปุ๊บลุกทันที ทำสมาธิต่อเลย เราลองนึกดูสภาพ คนโบราณคนรุ่นจริงจังคนแท้ๆคนจริงๆเนี่ย ไกลไหมกับเรา หนุนหมอนไม้หนุนหมอนมะพร้าวหัวตกหมอนมันหลับมันเผลอมันพลิกมันกิ้งหัวยังไงก็ตกหมอน เมื่อหัวตกหมอนปั๊บลุกทันทีเพียรประพฤติปฏิบัติต่างกับพวกเราไหม เห็นพวกแม่ขาวแม่ชีมางานปริวาสนี่โอ้ยรถเข็นสามคันหนูคนเดียวน่ะนะ หาว่าโกหกไหมนี่คอยดูนี่เอาคอยดูนี่ <laughs> ไปเดินธุดงค์กับครูบาเสือเนี่ยเอ้า เขาแจกถุงเท้ากี่คู่ก็เอากี่คู่หมวกมากี่ใบก็เอาเอา รองเท้ามาอีกกี่คู่ก็เอา ฝากไปเรื่อยเต็นท์ฝากไปเรื่อยส่งไปเรื่อยฝากรถไปเรื่อยกรรมฐานยังไงเนี่ย มีแต่ความโลภ มีแต่ความเห็นแก่ตัวสะดวกสบาย แล้วมันจะไปได้ไหม กุฏิก็อย่างสวยอย่างงาม อืม ก็พูดมาถึงรองเท้าขาวอีกแหละเกิบขาวอีกแหละ <laughs> ว่าอยากหัวเว้ยบอกไปบอกมาเนี่ยไม่แต่สั่ง หมวกกับขาวจักหนาวจักฮ้อนแล้วใส่หมวกกันเจาะขึ้นรถ เกตคือแต่ได้เพิ่นน่ะ ถือโทรศัพท์อ้อมวัดอยู่บัดนี้ กรรมฐานใหญ่มันสิไปสอน สิไปฮอดไสล่ะสู ครูบาคือกันแหละ บ่ฮู้ว่าฮ้อนว่าหนาวหลวงปู่หลวงตาคือกัน เดือนเมษาใส่หมวกจุงจุจุงจุอยู่ในตลาดพุ่นหมวกกันหนาวพุ่นนะ นุ่งเสื้อแขนยาวกันหนาวพร้อมมันโอ้ยลูกประคำก็ใส่ เทิงลูกประคำเทิงหมวกกันหนาวเทิงเสื้อกันหนาวไว้ถือโทรศัพท์ย่างเฮินยืนอ้อมห้างลอตเตอรี่อยู่บัดนี้ กรรมฐานสู แล้วมันจะไปไหนอะโยม รวมอาตมาด้วยเนี่ยไม่ว่าคนอื่นเนี่ย ชี้ไปคนอื่นหนึ่งนิ้วชี้หาตนเองนี่สี่นิ้วเลยเนี่ย แล้วเราจะไปไหนนี่กิเลสมันหัวเราะ เห็นไหม เมื่อเราเห็นแก่ความสะดวกสบายที่นอนสบายสบายนุ่มนิ่ม มีเสื่อแล้วก็ไม่พอ มีผ้าปูที่นอน มีหมอนอนามัยหมอนเพื่อสุขภาพนุ่นแล้ว อาหารเสริมสุขภาพ โอ้ย จบกรรมฐานนี่จบ พอนึกถึงครูบาอาจารย์รุ่นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชา หลวงปู่พุทธทาส โอ้ย มันไม่มีคำพูดหรอกโยม อันนี้พูดถึงผู้ถามว่างานเตรียมเนื้อเตรียมตัวเนี่ยคือเรื่องกายภาพเนี่ยอย่าให้มันมากนัก การเป็นอยู่ให้อยู่ที่ไหนก็อยู่ จะแออัดยัดเยียดยังไงก็ได้ ถ้ามองหาความสะดวกสบายปุ๊บนี่กิเลสมัน มันได้ใจขอหมู่มารอย่าได้ช่องแต่เปิดประตูโหวเลย เคยไปปฏิบัติที่วัดพิษเนี่ย เรามีทางจงกรมเพียงแค่หนึ่งวา เดินจงกรมได้หนึ่งวาเนี่ยมันพระเยอะ วัดในวัดบ้านแคบๆยืนโน ขวาย่างโน ซ้ายย่างโน อย่างมากก็แค่เพียงสองเมตรนี่อย่างยาวแล้วเนี่ย เหยียดแขนชนกันเหมือนนักกีฬาเลยแหละ แต่ว่าสบายใจเมื่อเราวางจิต อันนี้เรื่องจิตแล้วทีนี้จากกายภาพมาถึงจิต เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจว่ารับได้ทุกสถานการณ์ อาหารการกินความเป็นอยู่จะยังไงเราจะไม่โหยหา สิบวันนี่ไม่ตายอดข้าวเลยก็ไม่ตายสิบวันเนี่ย อาตมาจึงไม่นิยมอะไรนัก โรงทานต่างๆขอมาแต่ละงานแต่ละงาน ไม่อนุญาต เราไม่ได้มากิน บอกคำเดียวนะเราไม่ได้มากิน กินมาจนเฒ่าจนแก่จนหัวงอกแล้ว แต่ว่าใจเนี่ยมันยัง ผอมยังโซยังอ่อนแออยู่ ธรรมะในใจนี่ยังไม่มีเลย รวมทั้งอาตมาด้วยนะไม่ได้ว่าใครเนี่ย ใจเราแท้ๆนี่ยังมีความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาความกลัว ความหวาดระแวงทิ่มแทงอยู่ตลอด จิตใจไม่เคยมีกำลังเลย ไม่เคยมีสุขภาพที่ดี แต่เราไปดูแลร่างกายกันมากใส่ใจไกลใจกันมาก ระวังแม่ขาวแม่ชีจะไปพอกหน้านวดหน้า มันระวังเลย มันคนละเรื่องละเด้ ให้ใจมันขาวให้ใจมันสะอาด ตัวดำแต่ใจดี กับ ตัวขาวแต่ว่าใจดำเนี่ยจะเอายังไง จะคบใคร ฉะนั้นเราก็ต้องทำใจเราให้มันงดงามขึ้นเรื่อยๆ รูปร่างหน้าตาก็ให้มันพอประมาณ ก็ดูแลและรักษาและอาบน้ำ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องอาบน้ำเนี่ย อยู่ที่ไหนก็ได้ ยังไงก็ได้รับทุกสถานการณ์ เมื่อวานได้เขียนลงไปแล้ว มีคนต้องการตารางการประพฤติปฏิบัติก็คงจะลงไปในสื่อแล้วล่ะ ในโซเชียลลงไปแล้ว ตารางในการปฏิบัติในปีนี้นะ สิบสี่ถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้วก็คงเป็นมาตรฐาน ถ้ายังอยู่เย็นเป็นสุข แข็งแรงอยู่ พวกเราทั้งพระทั้ง หลวงปู่หลวงตาพระขาวแม่ชียังแข็งแกร่งกันอยู่ดีๆนี่ ตารางก็คงเป็นอย่างนั้น นะ นั่นแหละพูดถึงคนถามพี่น้องถามมาว่า งานปฏิบัติธรรมนี่จะมีไหม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยกเลิก ก็คงจะคงไว้ว่ามี แต่ว่า ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะบอกข่าวไปแล้วมีการประชาสัมพันธ์ไปแล้วก็รอดูว่า สถานการณ์โควิดเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้ามันลดลงลดลงจำนวนคนติดน้อยลงน้อยลงน้อยลง ทุกอย่างดีขึ้นก็คงต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ให้เราช่วยกันทั่วประเทศทั่วโลกนี่แหละ อย่าไปคลุกคลีกับผู้คนมากมายนัก โดยเฉพาะสถานที่เสี่ยงอากาศไม่ถ่ายเท พวกดื่มพวกกินนี่แหละสำคัญพวกดื่มของเมาเนี่ย เที่ยวดีเที่ยวดิ้นนี่ดึมดึมมาอยู่นี่ เนี่ยก็จะปฏิเสธได้ไหมล่ะว่าไม่เมาเนี่ย ก็คนเป็นคนแบบนี้สิทธิมนุษยชนความเท่าเทียมประชาธิปไตยนี่แหละตัวมันเลยเนี่ย คือคนไม่ไม่รับผิดชอบต่อผู้อื่น เรียกร้องสิทธิ์ตนเองแต่ว่าทำลายสิทธิ์ผู้อื่น ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคารพในผู้ใหญ่กติกาของสังคมอปริหานิยธรรมที่ว่า ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามนั้นก็มีความเสื่อมความฉิบหายเกิดขึ้น แต่ถ้ามีการเชื่อฟัง กติกาของสังคมนั่นคือตัวแทนเนี่ย เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมวินัยที่เราตรัสไว้ดีแล้วนั่นนะ เป็นศาสดาของเธอ ทั้งหลายหลังจากการดับขันธปรินิพพานไปแล้วของเราตถาคต กฎระเบียบกติกาของสังคมก็เหมือนกับตัวแทนของผู้ปกครองแผ่นดินก็ได้ ถ้าไม่เอาระเบียบไม่เอากติการ่วมกันไว้แล้วจะเอาอะไรพวกเรียกร้องความเสมอภาค ไปเต้นเย้ยวๆอยู่เนี่ย แล้วสุดท้ายก็ต้องมีหัวหน้าอยู่ดี เท่าเทียมไหมทีนี้ <laughs> มันก็ไม่เท่าเทียม ก็ให้เป็นเรื่องของการทำหน้าที่ ทุกคนต่างทำคุณงามความดีมันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่า จะมีหรือไม่มี มีพ่อมีแม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นเหมือนกับขวัญกำลังใจ เป็นที่ปรึกษา เราจะต้องมีวันหนึ่งที่เราต้องเจ็บเราต้องทุกข์เราต้องประสบปัญหาในชีวิต จะไปถามใคร จะให้ใครปลอบโยน ก็ลองคิดดูสิมีสมองเนี่ย แม้แต่อาตมาเองเมื่อเวลาอาตมามีปัญหา อาตมาก็ต้องมีที่ปรึกษา ญาติโยมก็ส่วนหนึ่ง พระเณรเพื่อนพ้องก็ส่วนหนึ่ง แต่ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ ที่เกินกว่าเพื่อนพ้องสหธรรมิก เราก็ต้องปรึกษาครูบาอาจารย์ที่เราเคารพ ที่เราเคารพนับถือ แม้เราคิดว่ามันถูกต้องแล้วแต่ก็ขอคำยืนยันจากท่าน มันดีไหมล่ะมีประมุขเนี่ย มีผู้ใหญ่มันดีไหม อย่าเท่าเทียมพ่อแม่เขาจับหัวเล่น เรียกอย่างนั้นอย่างนี้ขออภัยไออี เรียกปู่เรียกย่ามันจะได้ไหม สิทธิที่เท่าเทียมก็คือกรรมเนี่ยที่เท่าเทียมจริงๆมีสิทธิ์ที่จะทำผิดทำถูกทำดีทำชั่วเมื่อทำแล้วกรรมให้ผลเท่าเทียม แน่ๆตัวนั้น อยากดีก็ต้องทำดีเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่กรรมจะให้จะให้ผลเป็นผลดีเท่าเทียม ตามเหตุปัจจัยที่ทำไว้ นะ นั้นพูดถึงการเป็นอยู่ อยู่ให้มันสบายสบายอยู่ง่ายๆลำบากกายแต่ว่าใจมันสบาย เมื่อใจมีธรรมแล้ว นึกถึงพระพุทธเจ้า ลงจากปราสาทมาทุกข์เท่าไหร่ กษัตริย์ที่บวชตามพระพุทธองค์เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน จากความสะดวกสบายมาทุกข์ลำบากอย่างไร เศรษฐีมหาศาลพราหมณ์มหาศาลจากความร่ำรวย อย่างยสกุลบุตรนี่มีความเป็นอยู่เกือบเท่าเทียมพระพุทธเจ้า ที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอ ออกจากบ้านเดินพุมพำพุมพำมา พระพุทธองค์กำลังเดินจงกรมอยู่ที่ป่าอิสิ ที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายใจชื้นขึ้นมาเลย ยะสะตรงมาที่นี่ จงนั่งลง จงนั่งลง เราแสดงธรรมให้ฟัง เมื่อได้ฟังธรรมุนุวิคาถาเนี่ย อนุปุพพิคาถาจบลงยะสะกุลบุตรเป็นพระโสดาบันทันที นั่งกลางดินนี่นี่ นั่งกลางดิน จากลูกมหาเศรษฐี ร่ำรวยที่สุด ในสาวัตถี ใน พาราณสี เห็นไหม ดังนั้นความสะดวกสบายทางกายก็มันพออยู่ได้พอประมาณ ให้ใจมันพร้อมนะให้ใจพร้อมในการประพฤติปฏิบัติในการบำเพ็ญขัดเกลากิเลสตนเองนี่แหละ สิ่งที่ไม่พอใจนั่นแหละแสดงว่ากิเลสมันสะเทือนแล้วนะ เมื่อเราไม่พอใจเรื่องอะไร การเป็นอยู่ที่ไม่ได้รับความสะดวกไม่พอใจ นั่นแหละคือกิเลสมันโดนโดนกระแทกด้วยธรรมละ ทุกข์นี่เป็นสิ่งที่ต้องมี ถ้าไม่รู้ทุกข์ไม่เห็นทุกข์แล้วจะเอาความพ้นทุกข์มาจากไหน อุปาทานมันเข้าไปเกาะไปเกี่ยวไปยึด เราก็ไม่ใช่ปรารถนาความทุกข์ความลำบากหรอกทุกคนก็ต้องการความสบาย แต่ถ้ามันมีความทุกข์ก็นึกถึงว่าเออคนทุกข์คนลำบากกว่าเรามันก็มีอยู่ เราเป็นอยู่เท่านี้มันพออยู่ได้ไหมสบายดีไหม ถ้ามันสบายดีแล้วก็เออพอควรแบ่งปันกันบ้าง เห็นในหลายๆแห่งในเสื่อยังไงก็ไม่พอ เราก็ใช้เป็นแค่ผืนเดียวแต่บางคนเอาไปสามไปสี่ ไปนั่งในเต็นท์นั่งในปกนั่งเล่นตรงนั้นตรงนี้เอาไปเรื่อย อันนั้นก็ไม่ควร วันนี้ก็คงจะ สรุปอยู่ประมาณนี้ ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมาจงหลอมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่ง ให้เราท่านทั้งหลายได้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา นำพาตนให้พ้นทุกข์โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ